อ่ามื้อนี้ที่มาเฮ็ดจุตับนะครับเนาะ ตับงามงามครับเพิ่งได้ตับมาจากตลาด มาเฮ็ดจุตับกินนะสดๆเลย อ่าครับผม อ่านี่คือตับที่เราจะมาเฮ็ดจุนี่จะจะต้องเป็นตับที่สดนะครับ
จ้ะ
อืม ตับ
สวยงามมากจ้ะ
ขามมือขามขึ้นบ่ได้เด้มันบ่แซ่บ
จ้ะ ตับสดมือต่อมือเลยจ้ะ
เออ ครับผม
เลือดมือต่อมือจ้ะ
เอ่อสำหรับจุตับนี่ส่วนมากก็เป็นแจ่วขมนะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
แจ่วขม มื้อนี้น้องชายเพิ่นมากินข้าวนำก็เลยสิเฮ็ดจุตับให้เพิ่นกิน อืมซึ่งเป็นตับที่ น่ากินมากเลยครับท่านผู้ชมครับ
คุณแทนเพิ่นมากินข้าวนำจ้ะ
อืมนายแทนชวนทำอาหารเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินก้อยเพิ่นว่า
จ้ะ
ก็สิซอยบางๆนะครับเนาะแบบซาซิมิอ่ะ
จ้ะ
อ่าเป็นยาวๆจักหน่อย อืม ท่านผู้ชมครับ ใครบ่เคยกินก็
งามจ้ะ
ลองมานะครับเด้อ มันสิหวานกลมกล่อม อืมตับหวานเป็นจั่งใดเนี่ยท่านผู้ชมลองไปเฮ็ดเบิ่ง
เดี๋ยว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 จะเปล่า กินแซ่บแล้วมันเสียไปอิ่ม
สำหรับแจ่วขมนี่เราก็มีเรียบร้อยแล้วครับผม แจ่วขมนี่ก็ ส่วนประกอบของแจ่วขมก็คือ มี
พริกป่นจ้ะ
พริกป่นข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว เพียต้มแล้วจ้ะแล้วก็ดีจ้ะดี
อ่า
ดีดีแท้จ้ะ
ดีแท้
จ้ะ
อ่า
ปลาจ้ะ
น้ำปลาผงชูรสเนาะ
ชูรสจ้ะ จ้ะ
เออปรุงให้เขารสกันแล้วออกขมๆครับผม
จ้ะ เสร็จแล้วจ้า
อ้าวมาแล้วครับผม อ่ามาแล้วครับจูตับครับผม อืมสิมากินครับน้องแท่นมันมือนี่เพิ่นมากินข้าวน้ำครับผม
ว้าว
เพิ่นมากินก้อยเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิเพิ่มเลือดเพิ่มยางเพิ่นว่าเออรถล้มบาดเจ็บก็เลยสิมาเพิ่มเลือดครับผม มื้อนี้
จ้ะ
อ่า
ขอบคุณครับ
เอาเอา
โอ้
เอา อย่าลงมานั่งกินน้ำเพิ่นดิเอามา เอาเร็วเร็วเร็ว อ่าตอนนี้กำลังกินแล้วครับผม น้องแท่นมันอยากกิน จูตับเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยกินหรอกว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิลองเบิ่งอ่า เออเป็นแบบวิถีอีสานเฮาอ่ะอ่ะน้องแทนจัดการดิ
ฮะ
คุณแทนชวนทำอาหารกันวันนี้เขาจะมาลองจูตับครับผมเพิ่มเลือดเพิ่มยางหน่อย อื
อ่าอันถ้วยไหนนะ
ม
จ้ะ
ถ้วยถ้วยที่ขมอ่ะ
มีขม
เออ
อ่า
อืม อือหือ
ครั้งแรก
ในชีวิตใช่ป่ะ
ครั้งแรกในชีวิต
อือหือ
<laughs> เป็นไงเป็นไง
อืม ไม่คาว
เอาเอาอีกสักสองคำเถอะครับผม
อือหือ
อืมเออ
แต่น้ำจิ้มเด็ดมากเลยฮะ
เออ
น้ำจิ้มแจ่วขม
อืม เขาบอกว่าจูตับมันต้องแจ่วขมครับผม
ๆอือหือตายตายตาย
อืมอืม
เฮ้ยผมกินอาหารอีสานได้นี่มา
อ่าได้
แซ่บ
หน้าตาก็เหมือนลาวอยู่แล้วครับผม ครับผม
<laughs>
อ่าอือหือ
อืม
โอเคเลยนะครับนะ
หวานไหม หวานนะ
โอ้ยสุดยอดเลยนะครับนะ เชฟผมกำลังจะกินจูตับเหมือนกันครับผม
ตอนนี้นะ
อือหือ อร่อยฮะอร่อยแซ่บ
มันต้องที่ต้องวาง
แซ่บมาก
ซาซิมิลาวแล้วครับเจอ อืม เอ้ย นี่ครับท่านผู้ชมครับ ลองมาได้ครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็อยากเฮ็ดกินอยู่บ้านก็ได้ง่ายๆครับผมข้อสำคัญคือ
อร่อยอร่อยแซ่บ
น้ำจิ้มจะต้องขมนะครับผมขมขี้เพี้ยวขมดีแท้ครับสวัสดีครับนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผมครับสวัสดีครับ
แซ่บหลายหลาย อืม